อ่ะทีนี้มา
ต่อมา
พี่โบ้ค่ะ
โอ้โหพี่โบ
พี่โบ้แรมโบ้อีสานเสกสกลอัฏฐาวงศ์พี่โบ้เป็นอะไรขาเจ็บ
พี่โบเนี่ย คือ คือคือนอกเหนือนอกเหนือจากอาจารย์น้องว่ารักลุงตู่นะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วเนี่ย ก็ ที่สุดนี่ก็น่าจะเป็นพี่โบเสกสกลฮะนี่ขนาดผ่าเข่าเปลี่ยนเข่า
ใช่ อ๋อ
สองข้างนะฮะ เอ่ออายุยังน้อยนะฮะแต่ไม่ใช่ร้อยล้านนะฮะอายุยังน้อยแต่ว่าเข่าไปแล้ว แสดงว่าใช้เข่าเยอะไปหน่อยนะฮะ เปลี่ยนเข่าน้องมิ้วฮะผ่าเข่าเอาเข่าทิ้ง
หืม
แล้วก็ใส่เข่าเหล็กเข้าไป
เหรอคะ
ใช่ฮะสองข้างนี่ หมอที่โรงพยาบาลศิริราชผ่าให้บอกว่าโอ้โหหมอระดับสุดยอดฝีมือว่าอย่างนั้น
อ๋อ
นะฮะมือหนึ่งเลยทุกวันนี้ก็กายภาพบำบัดแล้วก็ไป
ค่ะ
เที่ยวไร้เที่ยวขื่อไปให้หมอตรวจอยู่ที่โรงพยาบาล กรุงเทพ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เนี่ยฮะนี่ยังยังไม่หายดีนะเพราะว่าอย่างน้อยต้องสามเดือนหกเดือนแต่ว่าวันนี้
ค่ะ
อุตส่าห์ยังมีไม้
ไม้ค้ำ
เออไม่ใช่ไม้ตีหมานะฮะ
ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ไม้ค้ำช่วยเดินไม้พยุงค่ะ
มีไม้เท้า นะครับ
ค่ะ
ไม้เท้านี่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 เดินมาฮะโอ้แต่ว่าหมอเก่งมากเลยนะคุณหมอฮะ
ค่ะ
ดูสิฮะ ผ่าไม่ทันอะไรเลยฮะน้องมิวฮะ ยังแซวอยู่นอนแอ่งแมงอยู่ที่นั่นแหละอยู่ที่ นู่นนะฮะสสก็ยังไม่ได้เป็นเพราะพี่พงษ์ไม่ได้ลาออกนะฮะรัฐมนตรีก็ไม่ได้เป็นกับเขานะฮะวันนี้ไม่ได้มามือเปล่า
ค่ะ
มาอะไรด้วยนะฮะนี่เสื้อคลุย คลุยจบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร
ค่ะ
นี่เป็นดรแลมโบ้นะฮะน้องมิวฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่คนธรรมดานะเนี่ย
ใช
เอ่
ก่อนหน้านี้เราก็เรียกด็อกเตอร์ค่ะ
อ เออนะฮะแหมแต่ว่าก็ดูสู้ไปนิดนึงนะ
ดูซูบดูซูบช่วงรักษาตัว
อ่าเพราะว่าคือ นอนกินน้ำเกลืออย่างเดียวยังไม่ได้กินอย่างอื่น
อ่ะ แต่นี่ มาหาลุงตู่พี่โบบอกช่วงหนึ่งนะคะ
เออ
บอกว่าตั้งแต่ทำงานมา พูดแบบไม่อวยเลย ไม่เคยเจอนายกใช่
ไม่อวย
อันนี้พูดแบบไม่อวย พี่โบบอก
ตั้งแต่เกิดมานี่นะ
ใช่ค่ะไม่เคยเจอนายกและผู้นำประเทศที่มีความตั้งใจเสียสละเหมือนกับพลเอกประยุทธ์
อืม อืมอืม
ดังนั้นความรักความศรัทธาที่ผมมีให้กับท่าน จะไม่มีวันเสื่อมคลายตราบสิ้นลมหายใจฟังดูค่ะ
ครับวันนี้ก็ ในฐานะที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ได้มาแสดงมุทิตาจิตกับท่านด้วยความรักความ ห่วงประมาณอะไรอาวรณ์ท่านเพราะว่าท่านเป็นคนดีท่านเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็ให้โอกาสลูกน้องให้โอกาสแลมโบ้ให้โอกาสพวกเราทุกคนในการทำงานเพื่อบ้านเพื่อเมืองตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ผมกล้าพูดได้เต็มปากเต็มคำ ไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะไปอวยท่านนะแต่ตั้งแต่ผมอยู่มาหลายรัฐบาล อยู่มาหลายนายก ไม่เคยเจอไม่เคยเจอนายกหรือผู้นำประเทศ ที่มีความตั้งใจและทุ่มเทเสียสละ เหมือนกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดังนั้นแล้วเนี่ยความรักความศรัทธา ที่ผมมีให้กับท่านพลเอกประยุทธ์ จะไม่มีวันเสื่อมคลายจนกว่าผมจะสิ้นลมหายใจอันนี้ผมพูดจากจากใจของผมเอง
โอ้โห
ตราบจนผมสิ้นลมหายใจผมพูดจากใจของผมเอง ที่สุดหนึ่งในดวงใจตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอนายกแบบนี้
น้องมิวฮะ
ค่ะ
ถ้าเจอสุภาพบุรุษมาพูดแบบนี้กับน้องมิวน้องมิวจะรู้สึกยังไง
<laughs> มิวไม่ค่อยเชื่อลมปากคนมิวนะมิว
<laughs> โอ้โห
อันนี้ไม่ได้ว่าใคร <laughs> ถ้าเจอคำหวานมิวกลัวก่อนค่ะ
อืม
ค่ะ
นะฮะ แสดงว่า <laughs> พี่โบ้ ไปเรื่องพี่โบ้แล้วกัน พี่โบ้เนี่ยนะฮะ เป็นหนึ่งในองครักษ์พิทักษ์ลุงตู่
ค่ะ
ในวันที่พี่โบ้นอนผ่าเข่าอยู่นะฮะ ก็เล่าให้ผมฟัง นะฮะว่า สมัยสู้ นะฮะ สู้ให้กับคุณทักษิณนี่
ค่ะ
โดนไปสิบสามคดี พอย้ายค่ายนะย้ายค่ายเบอร์เดิมนะฮะน้องมิวฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาสู้ให้กับลุงตู่ ก็โดนไปสิบสามคดี
โอ้โห
อืม นะฮะ นี่ถือว่าเป็นเป็นนักสู้แบบ ปัชดะ นะฮะ
แต่ก็ถือว่าเท่าเทียมนะคะ นายกสองคนคนละสิบสามคดี
สามคดีแต่ว่าคือสู้แล้วมันได้อะไรอ่ะนะฮะ
อ่า
สู้แล้วมันได้อะไรไหมใช่ไหมฮะนี่คือคำถามว่าเป็นนักสู้จะติดคุกติดตารางนี่แล้วต้องสู้คดีต่ออยู่เนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีบางคนใจดีเขาถอนให้
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้นะฮะ แต่ว่าคดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องปากนะฮะน้องมิวฮะ
ค่ะ
อืมก็คือหมิ่นประมาทนะ
อืม
เพราะว่ามันต้องใช้ปากสู้กันเป็นองครักษ์ วันนี้ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยเหลืออยู่ตำแหน่งสุดท้ายก็คือ ที่ปรึกษานายก
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นลาออกจากผู้ช่วยรัฐมนตรีเพราะว่ามีข้อครหาเรื่องเรื่อง
ค่ะ อ่ะลอตเตอรี่อ่าใช่ค่ะ
เรื่องสลาก สลากอะไรนะสลากออนไลน์อะไร
เรื่องโควต้า เรื่องโควต้าสลากค่ะ
เออนะฮะตอนหลังมาลุงตู่ก็
ค่ะ
ก็อุตส่าห์ตั้งเป็นที่ปรึกษาก็ช่วงท้ายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนนี้ก็เป็นผู้ก่อตั้งพรรค รวมไทยสร้างชาตินะฮะ
อ่า เคยเป็น
อ่าไม่ไม่ใช่เคยเป็นหมายถึง
ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่
หมายถึงว่าเป็นผู้ก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
นะครับอ่าซึ่งผู้ก่อตั้งพรรคเนี่ยไม่จำเป็นต้องอยู่กับพรรคตลอดนะมิว
อ๋อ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 
ไม่ใช่ปู่โสมจะมาเฝ้าทรัพย์นะ
อ่ะค่ะค่ะ
แล้ววันนี้ไม่ได้อะไรเลย
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติเข้าร่วมรัฐบาล
ค่ะ
นะฮะ พี่แดกคู่หูคู่ฮากันเนี่ยนะฮะ พี่แดกคนหนึ่งบูคนหนึ่งบุญ
ค่ะ
พี่แดกธนกรวังบุญคงชนะ
พี่ยักษ์ได้เป็นสสนะคะรอบนี้
ได้เป็น ยังได้เป็นสสได้เป็นรัฐมนตรีด้วย
อ่า
ยังได้เป็นสสด้วยนะฮะลุงตู่รักลูกไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะฮะวันนี้ยังได้เป็นสสของ
ยังได้เป็นอยู่รวมไทยสร้างชาติค่ะ
รวมไทยสร้างชาติ เพราะของพี่โบ้ในลำดับที่ สิบ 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 สิบห้าเขามาถึงเขามาถึงพี่เจมส์นะฮะลำดับที่สิบสี่เพราะว่าคุณพีรพันธ์ลาออก
อ่า ค่ะ
นะฮะตอนนี้รอลุงสุพัฒนพงษ์ลาออกเพราะว่าแกก็ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วนี่ใช่ไหมฮะอ่า
ใช่ ค่ะ
ลาออกแล้วพี่โบ้ก็ อาจจะได้เป็นสสนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่กับลุงตู่เก้าปีนะฮะ พี่แดกธนกรพี่โบ้ พี่ศิระเจนจาคะ กับพี่เอ